สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพบหมอรามาในช่วงลัดคิวหมอนะคะ ช่วงที่สองกันแล้วอยู่กับเกมจิรายุจูธาพุทธิค่ะ เช่นเคยช่วงเวลานี้นะคะ คุณผู้ชมที่อยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพสัปดาห์นี้ เรากลับจากไปเที่ยวมาแล้วหยุดยาวมาแล้วนะคะ มีปัญหาสุขภาพอะไร โทรเข้ามากันได้เลยค่ะหนึ่งชั่วโมงเต็มของเรานะคะ มีอาจารย์หมอสองท่านคอยตอบคำถามให้คุณผู้ชมทุกเรื่องทุกโรคนะคะ กับอาจารย์นายแพทย์วราวุฒิสุขเกษมค่ะ ภาควิชารังสีวิทยานะคะ และอีกท่านหนึ่งค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์คชินวัฒนวงศ์จากภาควิชาศัลยศาสตร์ค่ะ สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านนะค
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
ะ
ับ
บ
โอ้โหต้องเอ่อสวัสดีปีใหม่ไทยย้อนหลังนะคะอาจารย์เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราไม่ได้เจอกันมาเจอกันในสัปดาห์นี้นะคะ
ครับ
อาจารย์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไปไหนกันมาบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ ของผมนี่พาครอบครัวนะครับไปวัดนะครับแล้วก็ไปทำบุญกันครับแบบไทย
อื ม
ๆ
โอ้โห
นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสไปรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็พาครอบครัวไปรับประทานอาหารครับ
ค่ะ นี่นะคะก็เรียกว่าวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นวันครอบครัวเนี่ยอาจารย์แอมไม่ใช่เลยทุกวันเป็นวันของครอบครัวหมดเลยใช่ไหมคะ
ทุกวันเป็นวันของครอบครัวครับ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมฟังเราไปเรื่อยๆเนี่ยก็อย่ารอช้านะคะ <coughs> ตั้งแต่วินาทีนี้ไปเนี่ยเราเปิดสายแล้วนะคะเบอร์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ ห้า แม้ลืมไปหาหมอมา ยาขาดไปช่วงที่หยุดยาวไปนะคะจะมีอันตรายกับสุขภาพหรือเปล่าโรคประจำตัวที่เป็นอยู่เนี่ยจะมีผลเอฟเฟกต์อะไรไหมนะคะโทรมาได้เลยอ่ะอาจารย์คชินล่ะคะช่วง
ครับ
วันสงกรานต์เนี่ยอาจารย์ต้องทำงานหรือว่าอาจารย์มีเวลาได้หยุดบ้างไหม็คะ
ก ก็หยุดบ้างทำงานบ้างครับ
อื
เพราะว่ามีคนอยากสวยอยากงามตลอดเวลา
ม
ครับ
อ่านี่ไงเข้า
ครับ
สงกรานต์ก็ไม่เว้นเห
เรื่อง
<chuckles> เพราะว่ามันหยุดยาวไง
รอครับอาจารย์
มันหยุดยาวก็ได้หยุดไม่ต้องลางานนะครับ
หยุดยาว ครับ
อ๋อเพราะว่าเอ่ออย่างของทางด้านอาจารย์คชินนะคะศัลยศาสตร์ของเราเนี่ยก็เป็นเรื่องของศัลยกรรมตกแต่งนะคะอาจารย์หรือว่าศัลยกรรมทั่วไปคุณผู้ชมก็โทรมาปรึกษากันได้บางท่านบอกว่าตอนช่วงหยุดยาวไปเนี่ยจริงๆแล้วเอ่ออยากจะนัดผ่าตัดกับคุณหมอแต่เผอิญว่าหยุดยาวก็เลยอาจจะขอเลื่อนมาสักหน่อยเลื่อนแล้วเนี่ยเอ๊ะมันจะมีผลกับโรคที่เราเป็นอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะเรื่องของการผ่าตัดนะคะหรือว่าเรื่องของการศัลยกรรมพลาสติกนะคะอย่างที่อาจารย์บอกว่าหยุดยาวเนี่ยคนก็ไม่ต้องลาพักร้อนต่อนะคะ
ครับ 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 อืม อ๋อ อืม ครับ ครับ
อาจจะแบบพอดีกับช่วงวันหยุดพอดีเลย
ครับ
นะคะช่วงวันหยุดที่อาจารย์มีเคสนี่เป็นเคสอะไรบ้างคะอาจารย์ทำจมูก
ก็ อ่า ทุกอย่างครับ ดึงหน้า
อ่า
ดูดไขมัน อะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ
ค่ะนี่นะ
ครับ
ครับ
คะ
ครับ
เรียกว่ามีปีใหม่ก็มีหน้าใหม่เลยใช่ไหมครับ
<chuckles> ทำ
ต้อนรับปีใหม่
ทำต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่ครับ
โอ้ชอบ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 
ครับแล้ว
<chuckles> ครับ
นะคะปีใหม่นะ
แล้วพี่เกมล่ะครับ ไปเที่ยวหรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรในช่วงปีใหม่ครับ
เจอคุณผู้ชมด้วยนะคะเพราะว่าเราอัดเทป
ครับ
อืม
ไว้นะคะแล้วก็ในช่วงวันหยุดยาวไปเยี่ยมคุณหลานๆค่ะอาจารย์
<chuckles> อ๋อ
ครับ
ที่ไปเรียนที่ต่างประเทศค่ะอืมนะคะ
ครับ
อืม
ก็ไปยาวเลยแล้วก็เพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้เองนะคะก็
ครับ
อืม
เจอปัญหาสุขภาพเหมือนกันค่ะอาจารย์อากาศที่นู่น ร้อนเย็นมากมาเจอบ้านเราหนาวมาก
อืม
อื
<laughs> แทบจะปรับตัวกันไม่ทันเลยนะคะส่วนทางด้านของอาจารย์แอ๊ะนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมสักนิดนึงปัญหาสุขภาพวันนี้เรา
ม
ครับ
เน้นเน้นเรื่องอะไรได้อีกบ้างคะ
ก็เป็นปัญหาด้านทางด้านการตรวจรังสีวิทยาต่างๆนะครับเช่น
นี่
แมมโมแกรม ซี ที สแกน เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ อุลตราซาวด์นะครับ รวมถึงการรักษานะครับ โดยการใช้รังสี เช่นการรักษาโรคมะเร็งครับ
นี่นะคะแต่โรคทั่วไปนะคะเราก็ยินดีตอบคำถามให้คุณผู้ชมทุกๆคำถามเลยนะคะแต่ว่าเฉพาะทางก็อย่างที่อาจารย์ทั้งสองท่านได้บอกคุณผู้ชมไปนะจ๊ะมีแฟนเพจของเรานะคะทักทายเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นก็โปรโมทอีกช่องทางหนึ่งเลยก็แล้วกันสำหรับคุณผู้ชมที่ขี้เกียจกดเบอร์มาบางทีโทรติดยากนะคะแต่ว่าช่วงแรกนี่ติดไม่ยากนะคะโทรติดง่ายมากๆรีบกดเข้ามาค่ะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะฝากผ่านทางแฟนเพจของเราจริงๆก็ไปได้ที่ Facebook นะคะแฟนเพจ Rama Channel แบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอนะคะจะพิมพ์ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้คุณสมศักดิ์ทักมาแล้วนะคะ กราบสวัสดีอาจารย์หมอทั้งสองท่านนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะทีมงานลัดคิวหมอแล้วก็เกมด้วยกราบสวัสดีปีใหม่ไทยคุณสมศักดิ์ด้วยนะคะถามคำถามมาได้นะคะ
<chuckles>
อ่ะเอาละค่ะไปที่คำถามจากไมรามาชาแนลกันก่อนก็แล้วกันค่ะ
อา
ก็ชื่อวิทวินครับชื่อเล่นชื่อฟินครับอายุยี่สิบครับมีเกี่ยวกับพวกแบบ อยากหน้าวีหน้าอะไรแบบเนี้ยครับก็เลยจะปรึกษาเกี่ยวกับพวกโบท็อกซ์หรือว่าร้อยไหมหรือว่าจะเป็นพวกฟิลเลอร์ดีครับเพราะว่าเคยจะไปฉีดโบท็อกซ์อาทิตย์หน้าครับเพราะว่ามันจะได้ช่วยแบบให้หน้าวีขึ้นเห็นแบบเขาบอกมาครับก็เลยแบบจะลองสนใจไปแบบไปฉีดดูบ้างอะไรแบบเนี้ยครับใช่ครับก็อยาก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 รู้เหมือนกันว่ามันแตกต่างกันยังไงเพราะว่าจะได้ไม่แบบจะได้ไม่ฉีด จะได้ไม่ฉีดผิดที่อะไรอะไรแบบเนี้ยจะได้ไม่ฉีดแบบผิดยาอะไรแบบเนี้ยครับก็ถามเกี่ยวกับพวกเรื่องยาว่าร้อยไหมกับโบท็อกซ์มันแตกต่างกันอย่างไรครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เลิศเป็นคำถามที่เลิศมากๆค่ะอาจารย์คะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะอาจารย์
ครับดูดู ครับ
ครับ
จะวัยวัยรุ่นวัยทำงานผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีคำถามพวกนี้อาจารย์คะ
ครับ ตัว ครับเดี๋ยวนี้โบท็อกซ์จะกลายเป็นยาสามัญประจำบ้านไปแล้วนะครับเพ
<chuckles>
<laughs> อยากหน้า V shape
ราะทุกคนอ ยากหน้าวีกันหมดนะ
ครับ
อ่าอาจารย์ให้ข้อ
ครับ
คือหน้า
แนะนำนิดนึงค่ะ
หน้า V shape นี่มันอยู่ที่ว่า มันเกิดจากกระดูกมันใหญ่หรือเปล่า
อ่า
นะครับถ้ากระดูกใหญ่เนี่ยเราฉีด Botox เนี่ย Botox มันไปลดขนาดกล้ามเนื้อ ก็คือกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเคี้ยวอะครับ
อืม ค่ะ
นะครับ ก็ฉีดมันก็ยุบไปชั่วคราวประมาณ หก เดือน ก็ต้องเติมเข้าไปนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ แต่ว่าถ้าเป็นที่กระดูกใหญ่เนี่ย ก็ไอ้ฉีด Botox ก็จะไม่ช่วย ก็ต้องเป็นการผ่าตัดเพื่อไปตัดกระดูกขากรรไกร
อื ม
เพราะว่าบางคนหน้าจะเป็นแบบ หน้าเป็นเหลี่ยม เพราะว่าขากรรไกรเขาจะ
อืม
จะใหญ่ออกมาครับ มันก็สามารถเข้าไปเฉือนออกบางส่วนได้
อืม ค่ะหน้าเป็นเหลี่ยมแบบเหมือน
อันนี้ก็ต้องดมยาสลบใช่ครับ
เอ่อ คนที่อยู่อังกฤษอะไรเงี้ยเหรอคะอาจารย์
ครับ <laughs>
<laughs> เหลี่ยมบ้างเล็กน้อย
ครับ
อา นั่นเป็นกระดูก
แล้วแล้ว ครับ ทีนี้ V V shape ก็ต้องดูตรงปลายคางด้วย
ค่ะ
เพราะว่า V มันต้องคางแหลม ใช่ไหมครับ ฉะนั้นบางคนคางก็ไม่แหลม ก็เป็นคางเหลี่ยม
อืม
ก็อาจจะต้องมาผ่าตัดเพื่อ
อ๋อ
ล ทำให้คางมัน
มันดูแบบเป็น
เป็น เรียวขึ้น
ครับ
เออเรียวขึ้นเป็นวีขึ้น
อาครับ
อืม
ส่วน ส่วนเรื่องร้อยไหมเนี่ยไม่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ V shape เท่าไร เพราะว่า
อ๋อค่ะ
ร้อยไหมนี่เขาเพื่อจะดึงให้พวกผิวหนังที่มันหย่อนยานมันตึงขึ้นนะครับ
อืม
งั้นถ้าอันนี้ก็คือเหมาะกับคนแก่ ๆ ที่หนังมันย้วย
อืม
ๆ อะไรเงี้ย
ครับ
เพียงแต่ว่า
ค่ะ <chuckles> ที่คอมันพลิ้วๆ
<chuckles> ครับใช่
แล้วเนี่ยเหรอคะอาจารย์ยัง <chuckles>
ๆๆแต่ว่าถ้าเด็ก ๆ อย่างเขา ยี่สิบปีเนี่ยมันก็
ครับ
ตึงอยู่ก็คง
อืม
แต่ดู ดูจากตัวอย่างนี้เขาดูตึงมากเลยนะครับ
ครับ ครับๆแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าจริง ๆร้อยไหมนี่
ยังวัยรุ่นอยู่
เท่าที่ผมดูมานี่มันก็มีข้อเสียเยอะนะครับ
อ
งั้นืก็
ม
ก็ต้องดู เพราะว่าอย่างสมาคมโรคผิวหนังนี่เขาก็ออกมาประกาศเขาไม่รองรับเรื่องร้อยไหม
ค่ะ
เพราะว่าคือมัน มันได้ผลชั่วคราวสั้น ๆ แต่ว่าไหมมันยังคงตกค้างอยู่ อาจจะเกิดการอักเสบอะไรได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ ที่บอกว่าไหมละลงละลายนี่ก็ก็อาจจะมีการตกค้างเหรอคะอาจารย์
งั้น ก็กว่ากว่า ใช่ ๆ กว่าจะละลายก็นานไงครับ ครับ
อ๋อ ค่ะ นะคะดังนั้นก็อาจจะไม่
ครับ
ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไร สำหรับเรื่องของการร้อยไหมนะคะก็รอให้วิวัฒนาการ
ครับ ใช่ครับ ครับ
อ่า ก้าวหน้าไปเพิ่มขึ้นกว่านี้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะคะอาจารย์อืม
ครับ ครับส่วนใหญ่มันจะเกิดผังผืดมากกว่า มันไม่ได้ยกได้นาน
อืม
ๆ อะไรเงี้ยนะครับ
อื
ครับ
ม ๆ ๆ
อะฮะ
แล้วก็ส่วนฟิลเลอร์นี่ก็เป็นสารที่เติมเต็มของบริเวณ
ค่ะ
อ่า เนื้อเยื่อต่างๆนะครับ ที่อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ถ้าใช้ร่วมกับโบท็อกซ์ก็อาจจะทำให้หน้าเป็น
อืม
V ขึ้นมา หรือส่วนไหนที่ร่องแก้มที่มันมีความลึกลงไป การฉีดฟิลเลอร์ก็อาจจะทำให้แก้ไขภาวะดังกล่าวได้บ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็เป็นการทำที่ไม่ถาวร
อืม อืม
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะหายไป
ค่ะ
อาจจะต้องเติมอยู่เรื่อยๆ คล้ายๆกับโบท็อกซ์เหมือนกันครับ
อ๋อ คืออาจจะขึ้นอยู่กับรูป รูปหน้าของแต่ละคน
ครับ
อาจจะแค่ เอ่อ บางคนอาจจะแค่ Botox หรือว่าบางคนอาจจะต้องเพิ่ม
ครับ
อ่า ฟิลเลอร์เข้าไป
ฟิลเลอร์ครับ
แต่ฟิลเลอร์เนี่ยมันเป็นสารแปลกปลอม
อะไรอย่างงี้เหรอคะอาจารย์ อื
นะครับซึ่งที่หลัง
ม ๆ ๆ ๆ
ๆ ก็เจอฉีดปริมาณเยอะ แล้วมันสลายไม่หมด
ค่ะ
แล้วมันก็อักเสบขึ้นมา
อ๋
อืม
ก็กลายเป็นฝีขึ้นมาได้
อ
ฉะนั้น
ครับ
บางทีก็ต้องระมัดระวัง บางคนไปฉีดที่จมูก
อืม
แล้วมันไปอุดเส้นเลือดนะครับ หนังที่จมูกเกิดตายอย่างกว้างขวางขึ้นมา
อืม
โอ
ก็คือ้เสียโฉมเป็นไปอย่างงั้นไปตอนนี้เขาก็ไม่แนะนำให้ฉีดที่จมูก
อืม
หรือกระทั่งแถว
ครับ
ๆรอบดวงตา
อืม
เพราะว่า
อ
ครับ
ถ้าไปอุดเส้นเลือดในลูกตาเนี่ยอาจจะตาบอดได้
ืม
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับ
อ๋อถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นฟิลเลอร์ที่
นะครับ ครับ
สามารถสลายได้ในหนึ่งปี
ใช่ครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์
ครับ แต่ฉีดเยอะ ๆ มันก็ไม่สลายนะครับ
อ๋อ คือถ้า
อืม
ครับ
เกิดว่า อ่า ฉีดหลาย ๆ ครั้งเข้า อย่างงี้ใช่ไหมคะ?
คือฉีดครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าฉีดในปริมาณมาก
อ๋
เท่าที่เจอ
อืม
อ
มานะ บางทีไปฉีดคาง
ครับ
เงี้ย
เออๆ
มันก็ไปกองอยู่ แล้วมันก็เยอะเกินกว่าที่ร่างกายเราจะเข้าไปสลายได้มันก็ตกืค้างอยู่แล้ววัน
ใช่ ๆ อ ม
อืม
ดีคืนร้ายมันก็ อักเสบขึ้นมา
อืม
อืมนะคะคาง
ครับ
ครับ
ที่อาจจะเคยห้อเอ่อเคยสวยย้อยลงมาเป็นหยดน้ำเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นหยดน้ำที่ใหญ่ขึ้นมาได้นะคะ
ครับ <chuckles>
ครับ
ดังนั้นอ่าฟิลเลอร์อันนี้ก็ต้องอ่าระมัดระวังนะ
ครับ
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 คะอาจารย์ร้อยไหมระมัดระวังสักนิดนึงนะคะจริงๆอย่างที่อาจารย์บอกหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงดีกว่า
ครับ ครับ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของเอ่อกล้ามเนื้อโบทูลินัมหรือว่าตัวโบท็อกซ์เนี่ยก็ก็สามารถทำได้
ก็ในมือผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
นะครับเขาจะฉีดได้ถูกตำแหน่ง
อื
นะครับ
อืม
ม
ก็ได้ผล อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
อัน อันนี้คือสำคัญมาก ไม่ใช่ว่าใครจะฉีดก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เออ
ก็
ครับ
นะคะ
ต้องเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ด้วยครับ
อืม
อืมนะคะเดี๋ยว
เพราะว่าถ้าฉีดมากไปอาจจะมีปากตกตาตกได้
ค่
ทำให้มัน
ครับ
ะ
ไม่เท่ากัน แล้วก็ยิ่งแก้ยากเข้าไปอีกอะครับ
อืม นะคะอ่ะกระดูกก็เป็นเรื่องของการผ่าตัดตกแต่งศัลยกรรมพลาสติกไปนะคะแต่
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นไขมันล่ะคะอาจารย์ตอนนี้จะได้ยินเรื่องของการใช้
ฉีดไขมัน
อ่าอ่าหมายหมายถึงว่าอ่าหน้าหน้ามีไขมันเยอะอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อาจจะอ้วนๆนิดนึงคือตัวอาจจะเริ่มผอมแล้วแต่หน้าอาจจะมีไขมันอยู่แล้วก็บอกว่ามีอะไรนะคะเครื่องอะไรฟู่ๆอะไรพวกนี้ค่ะอาจารย์เออ
อ๋อ อืม อืม ครับ <chuckles> คือเครื่องมือเดี๋ยวนี้มันเยอะมาก
เยอะมากค่ะ
นะก็ต้องศึกษาให้ดีว่ามันได้ผลตรงกับที่เราต้องการไหมนะ แต่ส่วนใหญ่คนจะตัดสินใจทำง่าย
อืม
เพราะพวกนี้มันไม่มีบาดแผลข้างนอก
อืม
คือถ้าไม่
อืม
ไม่สำเร็จก็แค่เจ็บใจ
<laughs> เสียตังค์อะไรเงี้ย
<chuckles> เสียตังค์ครับแต่ไม่เจ็บตัวมากครับ
<chuckles> อาเสียตังค์นิดหนึ่งครับ ครับ
อืมเพราะฉะนั้นไขมันนี่ทำไงดีคะอาจารย์
ครับ ไขมันมันก็ดูดได้นะครับ ดูดออกได้
อ๋อดูด
พวกไขมันใต้คางหรือแก้มอะไรก็ดูดออกได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าอายุมาก ๆ เนี่ย สุดท้ายอาจจะต้องได้ดึงหน้าด้วย
อา
เพราะว่าพอ พอเราเอาออก ไขมันออกหน้ามันเหี่ยว
ค่ะ
มันก็ มันก็ต้องดึงให้มันตึงขึ้นนะครับ
อื
อืมนะคะคุย
ครับ
ม
เรื่องนี้กับเกมต้องบอกว่าเพลินเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามี
<chuckles>
ครับ
คำถามรีบโทรเข้ามาเลยนะคะระหว่างนี้เนี่ยแทรกได้ตลอดเลยนะคะถ้าหากว่าไม่มีเดี๋ยวเราก็จะมีทั้งคำถามจาก
อืม
My Rama Channel แล้วก็แฟนเพจด้วยนะคะกดมาค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ ห้า สงสัยคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังหยุดยาวอยู่นะคะอาจารย์ยังไม่กลับถึงบ้าน
ครับ ยังติดสงกรานต์อยู่นิดหนึ่งครับ
วันไหลอยู่ที่ไหนบอกเราด้วยนะคะรู้สึกว่ายังไม่กลับมาเลยนะคะก็โทรเข้ามากันได้หรือว่าคำถามแฟนเพจก็ได้เช่นกันอ่ะงั้นขออนุญาตคุยกับอาจารย์คชินต่อนะคะ
อืม
ครับ
อาจารย์เรื่องของความสวยกับผู้หญิงนี่เป็นเรื่องคู่กันนะคะอย่างที่อาจารย์บอกว่าดึงหน้าค่ะอาจารย์
ครับ
ถ้าเกิดว่าเอาอะไรมาช่วยทุกอย่างแล้วบางทีมันก็อาจจะด้วยวัยด้วยความที่ผิวหน้าเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ
ครับ อือ
คอเนี่ยค่ะอาจารย์ก็ไปด้วยเหมือนกันเออถ้ามีเหนียงมีย่นอย่างเงี้ยอันนี้ดึงได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ได้ได้ครับ คอก็ดึงได้ คือ
อ่า
คือหน้ากับแก้มมัน มันร่วงมาพร้อมกัน
ค่ะ
อืม
มันเหมือนแบบผ้าม่านมันก็หล่นมาพร้อมกัน
แรงดึงดูดของโลก
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ก็เวลาดึงเนี่ยมันก็ แผลมันก็จะอยู่หน้าหู แล้วก็อ้อมไปข้างหลังหู แล้วก็
อันนี้คือหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็ อ้อ อ้อมไปหลังหู ไป ไปตรงท้ายทอย เพื่อ เพื่อไปเก็บหนังที่คอ เราสามารถดึงให้มันตึงขึ้นไปได้
โอ
อื้
ครับ
ม
ค่ะ
คือ คือ คือต้องมีแผลเป็น แต่ว่าแผลเป็นจะซ่อน
อ
ในตำแหน่งที่สังเกตได้ยากนะ
ืม อืม
อาจจะมีแผลใต้คางเพื่อไปตัดพวก ไอ้กล้ามเนื้อที่มันเป็นเส้นเป็นเหนียงๆอะเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเหมือนไก่อะฮะหงอนไก่ฮะ
อา อาๆที่มันจะแบบหย่อนๆลงมาตรงนี้อืม
อ่าใช่ใช่ฮะเราสามารถตัดแล้วเย็บให้มันตึงได้
อ
แผลก็
ืม
อืม
ซ่อนตามใต้คางอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
อ
ค่ะ
คืรับ
ม
นะคะเออนี่นะคะก็เอ่อความสวยความงามสามารถแก้ไขได้นะคะเอ่อแต่ว่าจะทำอะไรอย่างไรก็ตามแต่รบกวนปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะคะ
นะ ครับ ครับ
ดีที่สุดครับ
ให้ละเอียดสถานอ่ะประกอบการสถานพยาบาลนั้นๆก็ต้องเป็นสถานพยาบาลที่ถูกต้องถ้าเกิดถ้าเกิดว่าไปทำคลินิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับก็ต้องถามข้อมูลว่าเออเขาทำด้วยเทคนิคไหนทำความปลอดภัยอะไรทำนองเนี้ยในคลินิกเนี่ย
ค่ะ
ปลอดภัยเพียงพอไหมใช่ไหมฮะเพราะว่าการดมยาสลบเนี่ยในคลินิกเนี่ยถ้าเกิด
อืม
ครับ
เรามีโรคประจำตัวอะไรก็อาจจะไม่ปลอดภัย
อืม
นะฮะอย่างที่เคยปรากฏเป็นข่าวทั่วๆ
อานะคะ
ครับ
ไปเช่นดูดไขมันแล้วก็เสียชีวิตอะไรเงี้ยนะครับ
อืมนะคะเพราะว่าอันนั้นก็อาจจะต้องมีคุณหมอวิสัญญี
ครับ
ดูแลอยู่ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าหรือไม่ก็ต้องมีเครื่องมือกู้ชีวิตเรา
เออๆนะคะถ้าเกิดภาวะฉุกเฉินขึ้นอืมนะคะอะ
อะไรพร้อมอะไรเงี้ยนะฮะครับ ครับ ฮะ
ก็ให้เป็นข้อมูลคุณผู้ชมนะจ๊ะส่วนใครที่อยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆนะคะโรคประจำตัวความดันไขมันน้ำตาลในเลือดโทรเข้ามาเลยศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่และศูนย์ ห้าวันนี้ไม่น่าจะเอ่อมีใครแย่งคุณผู้ชมเยอะนะคะก็รีบๆกดเข้ามา
อืม
ครับ
ติดติดกดติดง่ายได้ถามหน้าไมค์กับอาจารย์หมอของเราทั้งสองท่านเลยค่ะมาแล้วสายของคุณปริศนานะคะคุณปริศนาจากกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอแล้วก็พิธีกรนะคะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
เออคือดีฉันอยากปรึกษาเรื่อง เอออะไรนะเขาบอกว่ากระดูกทับเส้นนะ
ค่ะ
คือเราอยากได้ค่าบริหาร คือไม่ไม่อยากไปผ่าตัดเนี่ย ไปเอ็กซเรย์มาแล้วเขาบอกว่ากระดูกทับเส้น
อืม
กระดูกทับเส้น
ค่ะ
ไม่อยากผ่าตัดแต่คุณหมอแนะนำให้ผ่าตัดแล้วหรือยังเอ่ย
อืม
หมอไม่แนะนำบอกกระดูกเราบาง
อ๋อกระดูกเริ่มบางใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
ค่ะก็เลยอยากจะขอท่ากายบริหารอืมหรือว่ามีวิธีการไหนที่จะชะลอเรื่องของการผ่าตัดไปได้
อ่า บริหาร ใช่ค่ะใช่แต่ตอนนี้ยังกินยาแก้ปวดอยู่
อ
อ๋อ
ื ม
อายุหกสิบสองค่ะ
ค่ะ อาจารย์แนะนำยังไงดีคะ
ก็
หรือจะซักประวัติเพิ่มก่อนไหมคะ
อายุอ๋อทับเส้นทับเส้นแล้วมันมีอาการไงปวดอะไรเงี้ยเหรอครับ
หกสิบสองใช่ไหมคะ เออเออมี
มันมันมันปวดปวดข้างหลังแล้วก็ชาลงขาเลยค่ะ
อืม
อ๋อเป็นกดกดเส้นที่
อืม
อ๋อ
ขา
อ่
อืม
ครับ
า
อ๋อ
อืมอืม
แต่ยังไม่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงใช่ไหม
ไม่ค่ะแต่ว่าก็เดินไม่ได้ไกลนะคะเดินไปแล้วมันขามันจะชา
อืม
อืม
ชามันก็ต้องหยุดนะคะ
อืม
ค่ะ ตอนนี้คุณหมอได้นัดทำกายภาพบำบัดที่
อ่า อ๋อไม่ค่ะเขาไม่ได้นัดค่ะแต่เขาให้ยาแก้ปวดมาทาน
อื
อ๋อ
ม
อ่า
อืม
อ๋อค่ะ
แล้วก็ให้ให้แคลเซียมมาทานอย่างเงี้ย
อืมอืม นะคะแต่จริงๆอ่าถ้าเกิดว่าเป็นอาการแบบนี้เนี่ยการกายภาพด้วยความร้อนอย่างอัลตราซาวด์อย่างนี้ก็ช่วยใช่ไหมคะอาจารย์ช่วย
อืม
ก็ถ้าถ้าเป็นอาการปวดใช้ใช้อุลตราซาวด์ก็อาจจะช่วยครับแล้วก็ใช้ยาแก้ปวดประกอบกันนะครับแต่ต้องดูด้วยนะครับว่าว่าที่บอกว่าเส้นประสาทกดทับเนี่ยมันกดทับมากแค่ไหนนะครับคือถ้า
ไหมคะ อืม ค่ะ อืม
ถ้าอ่ารูข้างๆอ่ากระดูกสันหลังเนี่ยที่มันแคบมากๆแล้วมันโดนกดมากๆเนี่ยบางทีการทำแค่กายภาพบำบัดอาจจะไม่เพียงพอนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ณปัจจุบันเทคนิคการผ่าตัดเนี่ยเราผ่าตัดด้วยแผลขนาดเล็กนะครับแล้วก็ใช้ซองกล้องกล้องส่องไปได้แล้วก็สามารถที่จะตัดปัญหาที่มันตีบแคบออกไปเนี่ยอาจจะช่วยได้นะครับลองคุยกับคุณหมอดู
อืม
คือ
นะครับ
อืม
ถ้าไม่มีโรคที่มันรุนแรงก็น่าจะผ่าตัดได้นะครับ
อืม
ถ้าไม่ใช่โรคหัวใจที่เพิ่งขาดเลือด
ก็เป็นเป็นความดันอยู่ค่ะ
อ๋อ ก็ความดันอย่างเดียวน่าจะผ่าตัดได้
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ได้เป็นโรคหัวใจขาดเลือดเพิ่งมีอาการ อะไรเงี้ย
อืมนะคะ
ครับ
เดินนี่เดินได้ไกลแค่ไหนคะคุณปริศนาถึงห้าสิบเมตรไหมคะ
อ๋อ ก็ ไม่เอ่อก็ประมาณครึ่งป้ายเองค่ะ
อ๋อ
อืม
ครึ่งป้ายรถก็ไปไม่ไหวแล้วต้องหาไม้ยันละ
ครึ่งป้ายรถเมล์
อื
อ๋อเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกนะคะบางทีถ้าเกิดว่ามันกดทับเส้นประสาทนานๆเดี๋ยวมันเกิดอ่อนแรงอย่างที่อาจารย์คชินบอก
ม
ครับ
เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเอ่อไม่สามารถใช้งานได้สะดวกใช่ไหมคะอาจารย์
คือถ้านาน ๆ ไปกล้ามเนื้อมันจะฝ่อนะครับ ถ้ามันอ่อนแรงไปนาน
อืม
ๆนะครับ
ค่ะ นะคะเอาอย่างนี้คุณปริศนาลองปรึกษาคุณหมอที่ดูแลดูนะคะ <coughs> ว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยเอ่อสามารถผ่าตัดได้หรือเปล่าคือถึงแม้ว่าเราไม่อยากผ่าตัดเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามันถึงช่วงที่มันอาจจะต้องผ่าตัดแล้วเนี่ยนะบางทียาก็กินทานไปนานๆก็ไม่ดีใช่ไหมคะ
อ๋อ อืม
ครับ
อาจารย์
คือบางทีการสื่อสารน่ะอาจจะไม่ได้แบบว่าตรงกับเจอกับผู้เชี่ยวชาญที่เขาทำผ่าตัดเล็ก
อืม
ๆ ได้ อะไรเงี้ย
อืม
เขาทำแต่ผ่าตัดใหญ่
ครับ
ๆ เขาก็ไม่กล้าทำให้
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราลองหาความเห็นที่สอง
ความเห็นที่สองอืม
อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ
ครับ
เนาะ
แต่แต่ถามคุณหมอที่ดูแลเขาบอกว่าเขาไม่อยากผ่าให้ค่ะ
อื
เขาบอกว่ามัน
อ๋อ
ม
เปอร์เซ็นต์มันไม่ค่อย ก็กลัว
อื
คือเขาพูดอย่างนี้หมายความ
ม
ครับครับทีทีนี้เนี่ยคำถามในเบื้องต้นเนี่ยคุณ
ว่ายังไง
อ่ะ
ปริศนาพยายามจะถามว่า
การช่วยให้
วิธีการที่จะทำกายภาพบำบัดอะไรที่แก้ปัญหาอาการดังกล่าวเนี่ยหมอคิดว่าอาจจะให้ผู้เชี่ยวชาญคือคุณหมอด้านกายภาพบำบัดเขาดูปัญหานะครับว่าจริงๆแล้วปัญหาจากอาการปวดเนี่ยมันมีพยาธิสภาพตรงไหนบ้างมันควรจะต้องใช้การบริหารท่าไหนซึ่งคุณหมอตอนนี้คงตอบแทนไม่ได้เหมือนกันว่าด้วยปัญหาของคุณจะต้องใช้กายบริหารท่าไหนนะครับเพราะว่าไม่ทราบจริงๆว่าปัญหาจริงๆแล้วมันอยู่ที่ตรงไหน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคงต้องแนะนำคุยกับคุณหมอเจ้าของไข้ดีกว่านะครับแล้วก็น่าจะทราบว่าถ้าไม่ผ่าตัดจริงๆเนี่ยถ้าจะทำกายภาพบำบัดเนี่ยจะใช้วิธีการท่าไหนหรือว่าใช้เครื่องมืออะไรช่วยนะครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้เราข้อมูลเราคงตอบไม่ได้หรอกว่าจะ
อืม
จะต้องทำท่าไหนบ้าง
อืม
เพราะเราไม่ทราบจริง ๆ ว่าพยาธิสภาพจริง ๆ มันอยู่ที่ตรงไหนนะครับ
ค่ะ เอาอย่างนี้คุณปริศนา คุณปริศนา ลอง ลองดูประวัตินะคะว่า เอ๊ะ เอ่อ จุดที่เรากดทับเส้นประสาทเนี่ยเป็นกระดูกข้อไหนยังไงบ้าง เอาแบบให้ละเอียดนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์นะคะ อาจารย์จะมีอาจารย์ เอ่อ จากภาควิชาออร์โธปิดิกส์มา อาจารย์ อาจารย์กอล์ฟ อาจารย์ศิวดลนะคะ
ครับอันนี้ตรงจุดเลยครับ
ลองขออ้อ ลองขอตำแหน่งจากคุณหมอมานิดนึงว่าตำแหน่ง แอล สอง แอล ห้า หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันคือตำแหน่งไหนนะ
ครับ
อ๋อ
คะแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์กอล์ฟเนี่ย เดี๋ยวให้ทีมงานเขาจดเบอร์อาจารย์ อ่า ของคุณปริศนาเอาไว้ วันจันทร์นะคะ รายการของเรากลับมาเจอกับคุณปริศนาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะโทรกลับเลย แล้วเดี๋ยวให้อาจารย์กอล์ฟแนะนำให้ว่าควรทำยังไงดี
ครับ ครับ
ผ่าไม่ผ่ากินยานานได้ไหม หรือว่าจะต้องไปกายภาพบำบัดอะไรยังไงบ้างเนาะ
ครับ
อืม
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ คุณปริศนาอย่าเพิ่งวางสายนะ เดี๋ยวคุยกับทีมงานหลังไมค์ขอเบอร์ไว้ก่อนนะคะ
ขอขอเบอร์คือ <coughs> จำเบอร์ไม่ได้ค่ะ
อา
อ๋อจำเบอร์ตัวเอง
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ได้เหรอ อืม
ค่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้คิดไม่ค่อยได้กดอ่ะก็เลยจำไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ งั้นคุณปริศนามีเบอร์มือถือไหมจ๊ะ
เออเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยววันจันทร์ใช่ไหมคะ
จ้ะ
เดี๋ยววันจันทร์เรากดไปใหม่ดีไหมคะโทรไปใหม่
ครับ
ได้ แต่ว่า เอ่อ อาจจะต้องโทรมาช่วงแรกๆเนาะ จะได้ติดง่ายนะคะ
ค่ะค่ะ
ช่วงประมาณ หกโมงสิบห้า หกโมงยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ เตรียมตัวไว้เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณปริศนาค่ะ
ขอบคุณครับ
เนาะ บางทีเราก็เข้าใจเดินไปได้ไม่ ไม่ถึงป้ายรถเมล์อะ
ครับคงอาการฟังดูเยอะอยู่นะครับ
อืม
โอ้ นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวยังไงวันจันทร์เดี๋ยวเราให้อาจารย์ก๊อฟลองวินิจฉัยดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
มาที่สายคุณลินดาค่ะ คุณลินดาสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
คือดิฉันโทรจากร้อยเอ็ดนะคะ
ครับสวัสดี
อ๋อจ้า
พอดีไปไปวัดความดันมานะคะข้างบนแปดสิบสามข้างล่างสี่สิบเก้า
ครับ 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 ครับ
แล้วแล้วอาการมันมันจะมีเหนื่อยมีมีเวียนหัวนะคะจะจะรักษายังไงคะทานอะไรถึงจะช่วยให้มันสูงขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ
อ๋อ
อืม
อืมความดัน
ตัวตัวบนเท่าไรนะครับ แปดสิบเท่าไรนะครับ
สาแปดสิบสามค่ะ
แปดสิบสาม ตัวล่างเท่าไรนะครับ
ค่ะ
สี่สิบเก้าค่ะ
สี่สิบเก้า ไม่ทราบว่าน้ำหนักส่วนสูงประมาณเท่าไรนะครับ
ค่ะ ส่วนสูงร้อยหกสิบน้ำหนักห้าสิบสองค่ะ
ครับ เอ่อ ตอนนั้นได้วัดชีพจรด้วยไหมครับ?
อ๋อไม่ไม่ได้วัดค่ะพอดีไปไปวัดความดันมันรู้สึกเหนื่อยๆก็ไปวัดความดัน
ครับ โอเค
ครั้งแรกคือคือคือวัดครั้งแรกแล้วก็ได้เท่านี้นะคะแต่นั่งพัก
ครับ
อืม
อีกสักพักหนึ่งไปวัดอีกแล้วก็จะได้แปดสิบเก้าแล้วก็เป็นข้างล่างจะเป็นห้าสิบเอ็ดนะคะ
ครับ
อย่างนี้ต่ำมากไหมคะอย่างนี้
ก็ ก็ไม่ ไม่เรียกว่าต่ำมากนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเป็น
อืม
เป็น เอ่อ ผู้หญิงไทยตัวที่ไม่ได้สูงมากวัดขนาดพักเนี่ยประมาณนี้เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ความจริงท้อง ต้องดู สัญญาณชีพตัวอื่นด้วยนะครับยังถือว่ายังไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
หมอคิดว่าถ้ายังมีอาการน่าจะมาเจอคุณหมอตรวจร่างกายละเอียดอีกสักหน่อยดีไหมครับว่า
ตรวจร่างกายใช่ไหมคะ
ว่าอาการเหนื่อยของคุณมันมันเป็นจากเรื่องอื่นด้วยหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นจากความดันนะครับ
อ๋อคือคือก่อนหน้านี้เคยเคยรักษาด้วยการฉายรังสีนะคะ
ครับเป็นเป็นไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับถึงต้องฉายรังสี
แล้วก็ เอ่อ อ๋ออ๋อเป็นมะเร็งที่รังไข่
โอเค
มดลูกนะคะ
ครับ
ก็มีคีโมแล้วก็รังสีมาแล้วแล้วก็ทีนี้มันช่วงนี้มันรู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆนะคะก็ก็รู้สึกความไป
ครับ โอเค
อืม
วัดความดันดู
อืม
อาจจะเกี่ยวข้องกับเอ่อตัวซีดถ้าถ้าตัวซีดนี่เกี่ยวกับอะไรไหมคะคุณหมอคะ
โอเคถ้าถ้าคำว่าซีดคือมีปริมาณเม็ดเลือดที่น้อยกว่าปกติ อันนี้เนี่ยน่าจะอธิบายเรื่องอาการเหนื่อยได้
ค่ะ
อืม
ตรงจุดมากกว่า แล้วก็โรคเดิมที่เป็นเป็น
อืม
อ๋อ
เป็นโรคเอ่อมะเร็งนะครับแล้วก็ได้
มะเร็งค่ะ
อ่าฮะ
รับการรักษาทั้งเคมีบำบัดทั้งการฉายแสง
ค่ะค่ะ
อันนี้ตัวนี้อาจจะทำให้มีอาการได้อาจจะมีอาการซีดได้
ค่ะ อ๋อ
นะครับและอาจจะทำให้คุณเหนื่อยได้
ค่ะ อ๋อ
นะครับน่า
ค่ะ
ค่ะ
จะไปเจอคุณหมอเจ้าของไข้แล้วก็ตรวจเช็คให้ละเอียดอีกทีดีไหมครับจะได้ทราบว่า
อืม
มันมันเป็นจากเรื่องอื่นด้วยหรือเปล่านะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะแต่แต่ถ้าถ้าเหนื่อยขึ้นมาเมื่อไหร่นี่จะไปจะทานอะไรที่มันหวานๆแล้วจะรู้สึกดีขึ้นอันนี้
อืม
โอเค
จะเกี่ยวกันกับพวกน้ำตาลสูงด้วยไหมคะ
อืม อืม
ก็อาจจะเกี่ยว
น่ากลัวจากตัวนี้
ครับแต่เพราะฉะนั้นหมอถึงเรียนให้คุณทราบว่าจริงๆแล้วก็น่าจะไปมีการตรวจเช็คละเอียดเนาะเพราะว่าการตรวจเลือดในระดับน้ำตาลเนี่ยมันต้องอดอาหารแล้วก็ไปตรวจแล้วดูว่าการควบคุมระดับ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม
น้ำตาลในเลือดของตัวคุณลินดานี่ปกติจริงหรือเปล่ามีเบาหวานร่วมด้วยหรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
อืม
ครับถ้าเป็นจริงเราจะได้แก้ไขให้ตรงกับปัญหาที่เป็นอะนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะค่ะแล้วช่วงช่วงที่ซีดๆนี่ค่ะคุณหมอคะต้องทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
มีค่ะ
คือหมอคิดว่าเราต้องดูก่อนครับว่าสาเหตุของซีดของเราเนี่ยมันเกิดจากอะไร
สาเหตุอืม
อืม
นะครับเช่น
ค่ะ
ค่ะ
บางคนเกิดจากการกินเช่นขาดธาตุเหล็กหรือบางคนมีโรคของไขกระดูก
อ๋อ
นะครับหรือ
อืม
ค่ะค่ะ
ว่าขาดวิตามินบางอย่างเพราะฉะนั้นภาวะซีดเนี่ยมันเป็นภาวะแบบกว้างๆที่มีสาเหตุได้หลายอย่าง
หลายอย่างค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องไปพบผู้เชี่ยวชาญเจอคุณหมอหน่อยนะครับ
ค่ะ ต้อง
อืม
ต้องพบ
คุณหมอจะตรวจเช็คเลือดแล้วก็เอาเลือดไปวิเคราะห์ดูว่าปัญหาของซีดของคุณเนี่ยมันมีสาเหตุจากอะไร
อ๋อ
ค่ะ
แล้วการรักษาก็จะสอดคล้องไปกับสาเหตุที่เราเป็นอะนะครับ
ค่ะ
อืมนะคะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณ
จดคำถามเอาไว้เลยเนาะคุณลินดาว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อ เล่าอาการของเราหลักๆสำคัญก็คือเรื่องของ เอ่อ ความดันนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เลือด
ค่ะ
เอ่อ ภาวะซีดนะคะว่า
ค่ะ
ครับ
เอ่อ เรามีภาวะซีดอยู่
ครับ
นะคะแล้วก็พอดื่มน้ำ
ค่ะ
ดื่มน้ำหวานแล้วดีขึ้น เอ๊ะ มันจะเกี่ยวกับเบาหวานไหม อันนี้เตรียมไป เพราะว่าเราค่อนข้างจะมีหลาย
ค่ะ
มีหลายคำถามมีโรค
คำถาม เดี๋ยวไปเจอหน้า
ค่ะค่ะ
ร่วม
ไปเจอหน้าคุณหมอเดี๋ยวสตันไปห้าวิแล้วเดี๋ยวลืมคำถามหมด
ครับ
ลืม
เลย
ครับแต่มีเวลาน้อย
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับจดไว้เลยนะครับคิดว่าดีครับ
ค่ะ ค่ะ
นะ รีบไปตรวจดีกว่านะคะคุณลินด
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
า
ยังไงเป็น
ขอบพระคุณค่ะ
ครับยังไงต้องขอเป็นกำลังใจให้
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอคะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม นะคะ จากร้อยเอ็ดนะคะ คุณลินดาของเรา
ครับเรียกว่ามาไกลทีเดียว
ค่ะ
ครับ
อ่า เอาละค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปพักเบรกกันแป๊บเดียวนะคะ คุณผู้ชมช่วงหน้าค่ะ กลับมารับสายหน้าไมค์กันต่อนะคะ รวมถึงคำถามจากแฟนเพจค่ะ ใครมี คำถาม อยากจะพิมพ์มาทางแฟนเพจของเรานะคะ ก็สามารถพิมพ์มาได้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook รามาชาแนลค่ะ เดี๋ยวกลับมาตอบหน้าไมค์ให้ทุกคำถามเลยค่ะ